สวัสดีค่ะ ลูกปูนะคะ ก็วันนี้จะมาเปิดกล่องของ Estee Lauder ค่ะ กล่องนี้ กล่องใหญ่มากเลย ไปดูกันเลยค่ะ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง เมื่อเปิดกล่องมานะคะ ก็จะพบกับกระเป๋าใบนี้ค่ะ ขนาดใหญ่มากเลย เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ โดยที่ภายในจะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งให้นะคะ เรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ข้างในก็จะมีเครื่องสำอางหลายชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แต่ละชิ้นมีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันที่สกินแคร์ก่อนเลยค่ะ โดยตัวแรกก็เป็น Estee Lauder Take It Away ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น Eye and Lip Remover ค่ะ ก็ขนาดบรรจุประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ก็ใช้ได้นานเลยทีเดียว ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นเซรั่มค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็น Estee Lauder Advanced Night Repair ก็เป็นตัวเด่นตัวดังของ Estee Lauder นะคะ ก็เห็นคุณโมเมชอบตัวนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะจะเป็นครีมค่ะ เป็น Estee Lauder Advanced Time Zone Night นะคะ ก็ขนาดบรรจุ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ โดยเนื้อครีมจะออกสีชมพูชมพูนะคะ เป็นครีมสำหรับใช้ทาก่อนนอนค่ะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นน้ำหอมของ Estee Lauder ค่ะ ก็เป็นตัวนี้ โดยด้านในจะบรรจุน้ำหอมอยู่สองหลอดนะคะ โดยหลอดละ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร นี่ค่ะ นี่ ก็กลิ่นหอมนี่นะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นในลาย Double Wear นะคะ ก็จะมี mascara ตัวนี้ค่ะ ก็เป็นตัวดังของ Estee Lauder นะคะ แล้วก็จะมี eyeliner pencil ที่แบบสามารถหมุนด้านล่างได้ ไม่ต้องเหลาค่ะ ตัวนี้ ก็มาดู lipstick กันค่ะ lipstick ก็มีทั้งหมดสามแท่งนะคะ โดยแท่งจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีสีทองตรงนี้นะคะ เป็นลายลายตามแนวของ Estee แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Estee Lauder ด้านบนตรงนี้ค่ะ มาดูสีกันนะคะ สีแรกก็จะเป็นออกแนวนูดๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีโทนนูด ก็สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อสีข้างข้างล่างให้นะคะ สีต่อมานะคะก็จะเป็นสีออก ออกส้มๆ อมอมน้ำตาลแดงๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ในเนื้อสีก็จะมี shimmer จำนวนมากค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะจะเป็นสีออก กุหลาบกุหลาบนะคะ ออกสีแดงๆค่ะ อยากจะเทียบทั้งสามสีให้ดู นี่ค่ะ สีนูด สีออกส้มๆ แล้วก็สีออกแดงๆค่ะ นี่ค่ะ โดยสีตรงกลางนะคะ จะมี shimmer ในเนื้อ lip นะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็มาดูที่ชั้นต่อมานะคะ ก็ชั้นต่อมาก็จะเป็น palette นะคะ โดยจะมี palette ทั้งหมดสอง palette ด้วยกัน กับนี้ค่ะ ก็มาดู palette อันเล็กกันก่อนเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Estee Lauder Pure Color Gloss นะคะ จะมี gloss ทั้งหมดสามสีค่ะ โดยด้านในจะมี lip brush มาให้ด้วยนะคะ จะมีสี ออกสีขาววาวๆนะคะ มี shimmer แล้วก็ glitter ค่ะ แล้วก็มีสีออกทองทอง แล้วก็สีออกชมพูค่ะ ต่อมากันนะคะก็จะเป็น Eyeshadow Palette แล้วก็ Blush Palette นะคะ ก็จะมี Eyeshadow ทั้งหมด สิบสอง สี แล้วก็จะมี blushon อีก สอง สีนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะมีพลาสติก กันเลอะให้นะคะ แล้วก็จะมี blush สำหรับปัด เอ่อ blushon นะคะ แล้วก็จะมี ที่แต่งตาให้เป็นฟองน้ำ สองอัน นี่ค่ะ แล้วก็มาดูสีกันเลยค่ะ ก็จะมี blushon ทั้งหมด สอง สีนะคะ สีนี้ชื่อสีว่า Pink Passion แล้วก็สีนี้ชื่อว่า Pink Kiss นะคะ เป็นสีออกแนวชมพูชมพูนี่ก็ออกแนว Peach Peach นะคะ blushon ก็จะเป็นสีออกแนวโทนชมพูนะคะ แล้วก็โทนนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นออกแนว โทนทองทอง แล้วก็มีสีเขียวแล้วก็สีม่วงให้ค่ะ ซึ่งเป็น palette ที่ คุ้มมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ก็จะมีกระเป๋าให้อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นกระเป๋าสีทองทองลายจระเข้เหมือนเดิม แล้วก็ด้านในก็จะเป็นสีทองเหมือนกันค่ะ ดูแข็งแรง แล้วก็มีกันชื้นใส่ให้ด้วยนะคะ ก็ใส่เครื่องสำอางหรือใส่ ของต่างๆได้สะดวก แล้วก็แข็งแรงค่ะ ก็หวังว่าการเปิดกล่องครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นไอเดียในการเลือกซื้อของขวัญในช่วงปีใหม่และคริสต์มาสนี้นะคะ ฝาก subscribe Channel แอล พี Makeup แล้วก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรสงสัย แล้วก็อยากให้ช่วยติชมเพราะว่าเป็นวิดีโอที่เพิ่งทำแรกๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย